นิสัยของผู้ชายที่เหมาะเป็นคู่ชีวิตที่ดี ข้อ 1 เคารพผู้หญิงของเขา ผู้ชายที่เคารพผู้หญิงของเขานะคะ หรือว่าเคารพภรรยาเคารพแฟนของเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเข้าไปแบบว่า กราบหรือว่าคลานหรือว่ากลัวจนแบบว่าหงอยอมแฟนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเคารพคู่ชีวิตหรือว่าการเคารพแฟนเนี่ยหมายความว่าคุณให้เกียรติผู้หญิงของคุณ คุณให้เกียรติแฟนของคุณนั่นเอง อย่างเช่น การตัดสินใจอะไรเนี่ยคุณก็ถามความคิดเห็นจากแฟนคุณนะคะ อย่างเช่นการตัดสินใจใหญ่ๆอย่างเช่น การซื้อบ้านซื้อรถนั่นเอง ซึ่งเมื่อแฟนคุณนะคะเขาให้เกียรติคุณหมายความว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนมีแฟนที่ให้เกียรติคุณมากๆ ให้เกียรติในความคิดการตัดสินใจไอเดียของคุณเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะคะ ที่มีคู่ชีวิตที่ดีอยู่ข้างกายนั่นเอง ข้อ 2 มีเวลาให้คนเรานะคะ มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด ไม่ใช่ว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องยุ่งจากงานแบบ 100% ถึงแม้ว่าเขาจะยุ่งจากงานก็ตามนะคะ คู่ชีวิตที่ดีเนี่ยเขาจะ แบ่งเวลานะคะ ให้แฟนสาวให้ภรรยา อย่างเช่น plan ว่าจะพาแฟนเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัด plan ว่าจะพาแฟนเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจ plan ว่าจะพาแฟนเนี่ยไป ดินเนอร์นอกบ้านอะไรแบบนี้นะคะ คู่ชีวิตที่ดีต้องสามารถแบ่งเวลาให้กับคนที่สำคัญด้วยอย่างเช่นแฟน และแบ่งเวลาให้กับงานที่เขารักด้วยนะคะ ถึงจะเหมาะสมเป็นผู้ชายที่ดีแล้วก็คู่ชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนนะคะ ผู้ชายที่เหมาะเป็นคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน การเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องทำงานบ้านหมดทุกอย่างทำกับข้าวซักผ้าดูแลบ้าน แต่การเป็นพ่อบ้านที่ดีหมายความว่า เวลาที่แฟนสาวอาจจะไม่สบายหรือว่าแฟนสาวอาจจะไม่ว่างนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูแลบ้านได้เล็กๆน้อยๆทำกับข้าวได้บ้าง งานช่างหรือว่างานอะไรที่ซ่อมในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะคะ ผู้ชายแบบนี้มีลักษณะความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน และเป็นคู่ชีวิตที่ดี ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยได้ผู้ชายแบบนี้อยู่ข้างกายเนี่ยคุณโชคดีแน่นอนค่ะ ข้อ 4 เห็นความสำคัญของครอบครัวฝ่ายหญิง คนเรานะคะมีแฟนไม่ใช่ว่าแฟนคุณเนี่ยจะต้องเห็นความสำคัญของคุณฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่ผู้ชายที่เขาให้ความสำคัญกับคุณด้วย เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวคุณด้วย อย่างเช่นถ้าคุณมีลูกติดเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเนี่ยกับลูกคุณด้วย ให้ความสำคัญกับพ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณเนี่ยเขาให้ความสำคัญแบบ balance มากๆ ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็น คู่ชีวิตที่ดี เพราะว่าคนเรานะคะอยู่ร่วมกันแต่งงานกันแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่สองคนอยู่ในแค่คุณสองคนผัวเมียเท่านั้น คุณก็ต้องไปมาหาสู่ญาติพี่น้องไปมาหาสู่ครอบครัวคุณดังนั้น ถ้าผู้ชายเขาเห็นความสำคัญของครอบครัวกันเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่คุณควรเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ และนี่ก็คือนิสัยผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคู่ชีวิตที่ดี ใครได้ผู้ชายแบบนี้เป็นแฟนรับรองคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ และแฟนหนุ่มคุณละมีตามข้อไหนบ้างนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ